สวัสดีครับนี่ครับ ชีวิตของคนเลี้ยงหมูนะครับ ดึกดึกดื่นดื่นเราก็ยังไม่ให้อาหารน้องหมูเอามาผีไปนะยังแจก
อืมหมดหมด
ว่า นี่ครับเศษอาหารเรา น้องหมูกินนะครับ อืมบ้างวันนี้ก่อนก็ได้
โอ้
นักก็ได้เดี๋ยวทิ้งเอาใส่ มาลูกกินข้าวมา
อือฮึหลายคนละ
อืมเศษอาหาร เพื่อนเอาไว้ให้เต็มเลย กินลูกกินอ่ามาแล้ว ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะครับน้องหมูเรา โอ้หิวเลย กินขนาดเลย
ถาดนี้เพิ่นบ่กินนะ
อืม
ถาดนี้เพิ่นบ่กินนะ
ให้กินน้ำกัน
ตัวนี้ละใหญ่เอาใหญ่เอา
อืมใหญ่แล้วตัวนี้เนาะ
ก็ดาวตัวนี้เกิดก่อน
ใหญ่ ก็ซื้อมาจากแบงค์นั่นตัวนี้ ตัวผู้มันห่างใหญ่อยู่แล้ว นี่เพื่อนเพื่อนนี่ก็ตัวผู้นี่ตัว
ไปดันมันออก เห็นบ่ไปดันมันออกอืมกินผู้เดียว
หลังกำลังเงา ตัวเล็กมาแล้วกินคนเดียวเลย น่าหิวขนาดนี้
ต้องให้ซื้อไม่ปาดนะมากับบ่ซื้อ
เออเดี๋ยวมืออื่นอย่างมืออื่นสิเขาในเมือง มืออื่นจะซื้อมาดอก มันก็อีเบิ่งเนาะ อืม
เป็นไง
มันก็อีครับ เอาไปผสมใส่น้ำเขาหรือบ่ มันคือเปียกแต่ฉันมันนอนทับบ่
อืม
เออเอาผสมเลย หัวอาหารครับ เอาไปผสมใส่กินเหมือนเดิม อืมตัวใหญ่ รู้สึกว่าอ้วนฮึกขนาดเลย
ทั้งขี่ทั้งอาหารอะไร
เรื่องกัน เหี่ยวใส่ความบ่
เยี่ยมใช่ไหม ไม่กินขี้นี่ละ
กิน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 
ที่จริงต้องใส่ห้ำนั่นเลยมันจะบ่เปลืองหัวอาหาร
กินขนาดเลย อยู่ ต้องใส่ย่ายให้น้อย
น่าจะเที่ยงผม
อืม ขึ้นไปเหยียบความได้ห่วงนะ ตัวใหญ่ได้เปรียบห่วง ตัวเล็กก็ไม่ได้กิน
ซื้อถุงมือมาให้ข่อยเด้อ
ถุงพลาสติก
ถุงมือพลาสติก
ถุงมือยางนะเนาะนานๆเนาะ
อืม อืม
ครับหน่วยทำความสะอาดแล้ว <laughs> สู้ตาย
จับขี่
อันนี้ล้างหัวอาหารครับมันก็ขึ้นจะนอนไปแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไว้ใส่อาหารใหม่พรุ่งนี้นะ
เอายกไปสิ เอาหิมหิมผมไว้ให้มันนอนอ่ะ
ใส่ มันหนักจะได้นี่
เออพ่อ
อึ๊บ
พ่อเออ
เอาไว้ใส่พรุ่งนี้
นั่นนี่แหละ
อันนี้ก็กินอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวนี้ไม่กลัวเราแล้วมาอยู่ใกล้ๆเขาก็ได้
เอาไม่กวาดไม่ใช่เหรอ
ลนน้ำมันนั่นนะ คือทำแม่แล้วกวาดบ่ มันเอาไว้ข้างพี่บ่
มันจะถิ่มนะคะเป็นก้าเอาลงแบบนี้ถ้ามันแบบนี้กี่เราก็เอาลงทิ้ง
อืม
ก้าไม่กวาดเอามา
ตัวใหญ่แล้วครับหมูผมอ้วนมากเลยตัวนี้ กินอาหารเก่ง
อู้ถึงแบบ
มันมืดไง
ไม่เห็น
กลุ่มนี้เป็นกล้วยนะครับ เป็นเปลือกกล้วยฟักเศษฟัก เขาก็กินนะครับกินกล้วยสุกนะ อืมถ้าเป็นลูกกล้วยเขากินอยู่แต่เปลือกมันเขาไม่กิน เขาก็หาที่เป็นผลเนาะมันหวานหวาน อันนี้ฟัก ฟักกินไหมกินแต่เม็ดมัน นะครับอาหารเสริมครับกลุ่มนี้ เศษผักครับ อาหารเสริม กินฟักเหมือนกัน กลุ่มนี้กินอาหารกินข้าว กินจนเหลือ ชมหมูกินอาหารเพลินๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่หมูกินอาหารยามค่ำคืน ให้ดูความน่ารักนะครับ ดูที่หางเขาน่ารักครับเนี่ยสะบัดหางนี่ ความน่ารักอยู่ที่หางนี่แหละ ตัดแกว่งแมลง หรือเจ้านี่กินฟักครับ ไอ้หนุ่มนี่กินฟักกินเม็ดฟัก สาวน้อยตัวเมีย อ่าตัวเล็กมาอีก อิ่มแล้วดูท้องป่องแล้วครับ ท้องป่องแล้วกินกล้วยกินกล้วย อ่าเจอกล้วยซะแล้ว นี่แน่กินกล้วยเลยนี่แน่ หวานดีนักกินซะเลย ตอนนี้กินฟัก
เจ้าบ่เอาอันนั้นมา อันนั้นนะวันที่แก้
แบบเออ
แกบเอามาลงหม้อขี้ตม
ต้องไปซื้อเป็นรถแล้ว
พอแล้วมาใส่อันหม้อขี้ตมนี่นะ
อืมเขาขายเป็นกระสอบบ่มีป่ะ
นี่
เอามาเทใส่ครับเป็นพุ่นเนาะ น่ารักเชียวครับเพื่อนๆกินเข้าไป อึไม่ค่อยเหม็นครับข้อดีของหมูป่า อึเขาไม่ค่อยมีกลิ่น ไม่เหมือนหมูขาวหมูขาวเนี่ยโอ้ถ้าป่านนี้อยู่ไม่ได้ อึเขาเหม็นมากแต่เขาก็โตเร็วหมูขาว ตัวนี้สีดำเข้มกว่าเพื่อนเลย น้องหนูตัวนี้หากินอะไรไม่รู้ กินฟัก เม็ดฟักมันมากิน ตัวมันก็ยาวเนาะตัวผู้นี่เนาะ
ท้องมันหนะไอ้นี่
เออเองเลียงอยู่ <laughs> มันก็กินแล้วมันก็ยืดเอวได้มันก็ไปยืดยืดยืดมันก็ใหญ่ไว้เลย กินแล้วมันก็ไปนอนยืดตัวมันสังเกตมัน ยืดขาหลังเหยียดไปข้างหลังขาหน้าเหยียดไปข้างหน้าก็ยืดเอวมัน ขยายเอวก็ใหญ่ไว้ มันรู้จัก บริหารร่างกาย อ่ามากินด้วยกันละ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ตรงน้องหมูกินกล้วยแล้วก็กินเม็ดฟักนี่นะครับ อาหารเสริมวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับดูความน่ารักของน้องหมูของเรานะครับผม อุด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  กินเม็ดฟักใหญ่เลย เนี่ยกินใหญ่เลยครับ กลุ่มกินข้าวก็กินข้าวอย่างเดียวเลย ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ้วนดีมาก อ้วนเร็วครับ อ่ะ จะไปก็ยังน่ารักอยู่นะครับอ่ะ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย